สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน พบกับผมสุขุมบ้านและที่ดินนะครับพามาชมบ้านสวยๆอีกหนึ่งหลังนะครับหลังนี้อยู่หมู่บ้านคาซาลีน่า สองนะครับนิมิตใหม่ซอย ยี่สิบ เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครหลังนี้นะครับ สวยๆเนื้อที่เยอะๆ ไปดูหลังนี้กันครับ อันนี้เป็นถนนหน้าตัวบ้านนะครับ บ้านหลังนี้เนื้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตารางวานะครับมีทั้งหมด ห้า ห้องนอนนะครับ สาม ห้องน้ำ นี่รีโนเวทให้สวยๆแบบนี้นะครับ สวยเนื้อที่เยอะนะครับหลังนี้ อ่ะไปชมภายในกันนะครับด้านหน้าทำหลังคาที่จอดรถไว้ให้แล้วนะครับจอดรถในบ้านได้เยอะเลย สี่ห้า คันได้สบายๆนะครับตรงนี้ หรือจะมีเยอะกว่านี้นะครับก็ เอี้ยวขึ้นทางขวาทางนี้นะครับอาจจะต้อง ทำทางลาดนิดนึงนะครับตรงนี้มีต่างระดับนิดนึง ด้านบนตรงนี้ถ้าถ้าทำทางลาดก็จอดได้อีกสองคันนะครับ อ่ะไปดู ฝั่งนี้กันนะครับฝั่งนี้มีเว้นพื้นดินนะครับเอาไว้จัดให้จัดสวนหย่อมได้นะครับ นี่ยาวไปถึง เกือบสุดนะครับ แค่ตรงหลังคาตรงนั้นตรงนี้ก็ปูกระเบื้องชน รั้วกำแพงด้านหลังนะครับแล้วก็มี ประตูทางเข้าครัวด้านหลังที่เปิดไว้นั่นตรงนั้น ด้านหลังก็มีทำหลังคาไว้ให้นะครับ ไปชมภายในบ้านกัน ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้หน่อยนะครับกว้างๆสวยๆแบบนี้ นี่เลยนะครับ ไปดูภายในตัวบ้านกัน นี่เข้ามาถึง ภายในตัวบ้านแล้วนะครับก็พื้นเป็นแบบนี้นะครับแกรนิโต้ลายไม้นะครับ แผ่นใหญ่ หกสิบคูณหกสิบ เซน ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับไฟเป็น แอล อี ดี นี่เลยนะครับ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นิดนึง ด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้อง จะเป็นห้องโถงก็ได้นะจะเป็นห้องนอนก็ได้นะครับตรงนี้ห้องกว้างๆเลยห้องใหญ่มากนะครับแล้วก็ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับไว้สวยๆแบบนี้นะครับ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ตรงนี้ ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับห้องน้ำ บุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับ ชักโครกจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ย้อนกลับมาไปดู ห้องครัวกับห้องด้านหลังอีกมีอีกหนึ่งห้องนะครับข้างล่างเนี่ยมีสองห้องใหญ่ๆแล้วก็ หนึ่งห้องโถงนะครับ แล้วก็ครัวด้านหลังต่อเติมให้เต็มพื้นที่นะครับสวยๆเลย นี่มีเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์เป็นตัว L เลยแถมเตาแก๊สให้นะครับแต่ เตาแก๊สสองหัวพร้อมเครื่องดูดควันนะ แล้วก็ซิงค์สเตนเลส อ่าแล้วก็ฝั่งนี้จะมีหนึ่งห้องนะครับเป็นห้องเล็กๆเอาไว้เป็นห้องแม่บ้านก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นห้องเก็บของก็ได้ อันนี้หนึ่งห้อง อ่ะไปดูห้องนอนชั้นล่างอีกหนึ่งห้องนะครับอยู่ฝั่งโน้น <coughs> นี่นะครับห้องนี้ก็กว้างมากนะครับ มีประตูออกด้านข้าง ทางด้านโน้น โน้นนะครับแล้วก็ มีห้องน้ำส่วนตัวอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำมีทั้งหมดสามห้องนะครับ ข้างล่างมีสองห้องข้างบนมีหนึ่งห้อง แล้วก็มีทั้งห้องนอนทั้งหมดห้าห้องนะครับ กลับไปดูภายในตัวบ้านกันครับ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหรือใครดูหลังนี้แล้วชอบนะครับก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ at home สี่นะครับ at sign home บ้านแล้วก็เลขสี่นะครับ นี่จะเป็นมุมห้องโถงนะครับจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้าน ดูกว้างมากนะครับ ไปชมชั้นสองกันครับตามผมมาเลย ขึ้นบันไดมานะครับพื้นชั้นบนก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่ หกสิบคูณหกสิบ เซนเลี้ยวขวาก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับของหลังนี้หน้าบ้านหลังนี้หันทิศตะวัน ออกเฉียงใต้นะครับค่อนไปทางใต้ นี่ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับไว้แบบนี้นะครับห้องนอน ห้องนอนใหญ่ห้อง Master Bedroom นะครับ อ่าแล้วก็จะมีประตู บานสไลด์กระจกนะครับแล้วก็มี terrace อยู่ด้านหน้า อ่าออกมาจากห้อง Master Room นะครับก็ ติดกันตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของชั้นบนนะครับก็ กว้างนะครับนี่ปรับปรุงให้ทั้งห้อง บุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ นี่เลยนะครับ หัน กลับมานิดนึง มาดูโถงบันไดชั้นบนนะครับ นี่จะเป็นโถงบันไดนะครับ ถัดมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ห้องที่สี่กับห้องที่ห้านะครับอยู่ติดกันแบบนี้ ไปดูห้องที่สี่ก่อนห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลังนะครับ นี่ห้องที่สี่นะครับ ถัดมาเป็นห้องที่ห้า ห้องที่ห้านี่อยู่โซนด้านหน้า หน้าบ้านหันทิศตะวัน ออกเฉียงใต้นะครับค่อนไปทางใต้ นี่นะครับเข้าจากถนนนิมิตใหม่นะครับหลังนี้เข้าจากถนนนิมิตใหม่ เข้าซอยยี่สิบนะครับเข้าซอยมาประมาณ หนึ่งกิโลนิดๆนะครับประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง กิโล ประมาณนี้นะครับ ไปตลาดมีนก็ประมาณหกกิโล ตลาดหทัยมิตรประมาณสี่กิโลนะครับ โรงเรียนสารศาสตร์นิมิตใหม่ประมาณสี่กิโล สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบหลังนี้นะครับก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ at home สี่นะครับ at sign home บ้านแล้วก็เลขสี่นะครับก็สำหรับรีวิวบ้านสวยๆหลังนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ